สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอยากดังเดี๋ยวจัดให้เบลเมียแท็กเดือดให้1วันรับผิดชอบหลักฐานพร้อมสุดทนเบลอดีราเองตระกูลภรรยาของแท็กภรัณยูได้โพสต์คอมเมนต์ของคนที่เข้ามาเกรียนหยาบคายกับสามีโดยเบลยังได้ออกมาเตือนว่าสามีเห็นข้อความหยาบคายดังกล่าวแล้วพร้อมบอกให้ออกมาขอโทษเพราะหากไปคอมเมนต์ด่าคนอื่นแบบนี้คงต้องใช้พรบคอมจัดการซึ่งคู่กรณีก็ยอมออกมาขอโทษโดยอ้างว่าเมาหนักไม่ได้คิดก่อนพิมพ์ที่ด่าแท็กไปโดยยังมีอีกหลายรายจ่อดำเนินคดีให้เวลา1วันโดยเบลโพสต์คอมเมนต์ดังกล่าวพร้อมทั้งแคปชั่นเดือดด้วยว่าอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะไม่ว่าคุณจะเมาจะสติไม่ดีจะลูกพิมพ์หรืออะไรอย่ามาอ้างคำเหล่านี้ไม่ควรมาด่าเล่นกันเอามันบนพื้นที่สาธารณะไม่ใช่เพื่อนเล่นจะเมาจะด่าพี่แท็กเป็นหมากินขี้ขอโทษนะคะคุณรู้จักพวกเราเหรอคะคุณสนิทกับพี่แท็กแค่ไหนถึงคิดว่าจะมารู้จักเขาถึงขั้นด่าหยาบคายได้อันนี้ไม่รวมคอมเมนต์ว่าตัวเงินตัวทองตัวเหี้ยอีกหลายคนพิมพ์ทางเราแคปไว้หมดแล้วนะคะหรือถ้ามีคนด่าคุณด่าเพื่อนพ่อแม่คุณคุณจะรู้สึกยังไงคิดหน่อยผลกระทบจากการพิมพ์เอาสนุกมันร้ายแรงนะอาจจะตกงานหรือเสียทรัพย์และเสียเวลาขึ้นศาลศิลปินดาราก็คนมีชีวิตจิตใจคุณไม่ได้สนิทกับพวกเราอย่าคิดว่าจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ระวังหน่อยอย่างเช่นคุณมนคุณสหะในภาพและอีกหลายคนที่เราได้ข้อมูลจริงมาครบแล้วในเพจพี่แท็กก็ดีเพจสำนักข่าวต่างๆที่ไม่มีการคัดกรองคอมเมนต์ใต้ข่าวทางเราได้เก็บข้อมูลหลักฐานพร้อมจะแจ้งทนายและเตรียมเอาผิดตามกฎหมายเรียบร้อยหากใครรู้ตัวรีบออกมาแสดงความรับผิดชอบติดต่อมาหาคุณแท็กโดยตรงแสดงความรับผิดชอบอย่างจริงใจหรือรีบลบคอมเมนต์นะคะให้เวลา1วันนะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ